ที่มีต่อนักตบสาวไทยกันเลยนะวันนี้สำหรับไทยเองก็จะพบกับโดมินิกันนะคะผลชนะนะคะสามต่อสองเซตนั่นเองนะคะลุ้นแทบแย่เลย แล้วเรามาดูคอมเมนต์ที่หนึ่งกันนะคะยอดเยี่ยมที่สุดเลยสาวๆทีมชาติไทยปลื้มใจจริงๆนะจ๊ะและคอมเมนต์นี้ชื่นชอบมากเลยเนาะเชียร์ทั้งหมู่บ้านค่ะเปิดช่อง ยี่สิบสาม ทุกครั้งขอบคุณที่นำความสุขมาให้คนไทยนะสุดยอดจริงๆจ้าสาวๆอัชราพรสุดๆไปเลยน้องเก่งมากนะคะน้ำตาจีไหลค่ะพวกเธอเก่งมากปลื้มปริ่มสุดๆเลยถ้าคืนนี้นะตุรกีอ่ะชนะโปแลนด์อ่ะเราอ่ะอันดับมันจะอัพขึ้นเล่นวันนี้ฟอร์มที่แท้ของทีมไทยรักษาฟอร์มนี้ไว้รับรองมีสิทธิ์ชนะได้ทุกทีมที่ลงแข่งเลยและเธอทำให้ชาวไทยนะคะมีความสุขมากๆเอ้ยลุ้นหัวใจแทบวายเลยทีเดียวนะคะและก็คอมเมนต์ต่อมาแก้เกมเก่งนะเซตท้ายๆแบบบีมตบสามเมตรมาจากด้านหลังได้แต้มเยอะเลยและคอมเมนต์ต่อไปนะคะยินดีด้วยนะกับทีมสาวไทยน้องๆเก่งทุกคนมีฝีมือล้วนๆสุดยอดสาวไทยหัวใจแกร่งไทยแลนด์เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ